สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยซา
สวัสดีครับ ผมซัน ธนพนธ์ นิยมสกุลครับ
ครับตอนนี้คือมีผลงานอะไรบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็จะมีซีรีส์ครับ Young boy นายมัธยมกับผ้าแดง เดี๋ยวกำลังจะเริ่มเปิดกล้องเร็วๆนี้ครับ จะได้ออกฉายประมาณปลายปี
ครับบทบาทการแสดง character ของเราเล่าเรื่องราวได้ไหมครับ
ก็เนื้อเรื่องนี้จะเกี่ยวกับการรำครับ เกี่ยวกับการรำไทยเลยเป็นหลัก ผมจะรับบทเป็น ชื่อว่าเป็นหนึ่ง จะเป็นเด็กที่ เรียนเรียนรำมาตั้งแต่เด็กเลยครับ อยู่กับพ่อแล้วก็ จะเป็นคนที่ต้องการการยอมรับจากพ่อมากๆ เพราะว่า พ่อจะไม่ค่อยชม ไม่เคยชมเราเลยอะไรเงี้ยครับ เหมือนกับว่าเป็นเด็กเก็บกดคนนึงแล้วก็ค่อนข้างมีปัญหากับที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
แล้วมันจะเป็นยังไงเป็นซีรีส์วายอะไรยังไง
ก็จะเป็น
มีคู่หรือไงเราคู่กับใครอะไรไง
ใช่ครับเป็นซีรีส์วายจะมีคู่ครับ ผมจะคู่กับพี่เล้งครับ
อ๋อเจอกันเลย
ใช่เขาจะเล่นเป็นอีกคนหนึ่งเป็นคู่กัน เขาจะ มาเรียนรำแล้วก็จะมาเรียนที่ชมรมที่ผมอยู่อะไรเงี้ยครับ ก็เลยได้มาเจอกัน
โอเคใกล้จะถ่ายทำแล้วแล้วก็ในส่วนเราต้องมีเวิร์กช็อปใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับเวิร์กช็อป
แล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศการเวิร์กช็อปร่วมกัน
ก็ก่อนหน้านี้ก็เวิร์กช็อปกันมาสักพักแล้วครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมีเวิร์กช็อปอีกประมาณต้นเดือนหน้า ก็ทุกอย่างก็โอเคครับพี่
การแสดงเราของเราแบบ ไหลลื่นสบายๆหรือว่าเคอะเขินอะไรกันบ้างไหมครับ
อืแรกๆมันก็มีเคอะเขินกันอยู่พอสมควรครับเพราะว่า ตอนแรกเราก็ยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับ ก็เพิ่งมาเริ่มทำความรู้จักกันก็เลยต้องเริ่มอะไรหลายๆอย่าง สักหน่อยครับ
การเรียกว่าอะไรการ แบบละลายพฤติกรรมหรือการแบบเพื่อให้การร่วมกันเนี่ยส่วนใหญ่เขามีแบบต้องไปกินข้าวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันหรืออะไรเงี้ยเรามีลักษณะอย่างนั้นไหมครับ
อืมก็มีครับที่เวลากินข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็จะพยายามแบบ พูดคุยถามไถ่กันว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างช่วงนี้อะไรเงี้ยครับ
แล้วยังไงเดี๋ยวเราต้องเตรียมพร้อมในการแสดง
ใช่
แล้วเราเรียกว่าอันนี้เรา ล่าสุดนี้เราไปงานไหนมาบ้างครับที่ว่า ไปงานบวงสรวงมาไหมฮะที่ทางมาบุญครองอะไรเงี้ย
อ๋อไปครับ
ไปมาไหมฮะ เป็นยังไงบ้าง
ไปด้วยกันมาก็ ดีมากเลยครับพี่วันนั้นเพราะว่า พอเสร็จจากงานเขาก็มีให้ลงลายมือกับหน้าทองใช่ไหมครับ ใช่ครับผมก็เลยได้มีโอกาสได้ไปลงกับเขาด้วย
ก็ได้แบบบรรยากาศบวงสรวง
บรรยากาศก็ ใหญ่ครับพี่ <laughs> งานใหญ่มากแล้วก็มีแบบเหมือนเหล่าเกจิอาจารย์เงี้ยครับมา เยอะมาก น่าจะหลักร้อยคนผมไม่แน่ใจว่ากี่คนเหมือนกัน
นี่เราอยู่ทีมพี่ชายแฮก
ใช่ครับอยู่ทีมวิชัยแฮก
เป็นยังไงบ้างทำงานกับพี่ชายแฮก
ก็พี่ชายก็น่ารักมากครับถ้ามีอะไรแกก็จะคอยบอกคอยเตือนว่าแบบอย่างนี้ดีนะเอ้ยอย่างนี้เราไม่ควรอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะพาเราไปออกงานหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็จะพาไปรู้จัก แล้วพาไปสวัสดีว่าคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ย
แล้ว เรียกได้ว่าแบบวันนี้ได้รับโอกาสในการมาร่วมงานแต่งชุดไทยอ่ะมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับพี่ที่มาได้ร่วมงานเดินแบบชุดไทยอะไรอย่างนี้เพราะผมก็ ไม่ค่อยได้มีโอกาสเดินแบบอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ครับและครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มางานนี้ด้วยครับ
พี่ลืมถามไปนิดนึงย้อนไปนิดนึงคือของซีรีส์ที่เราจะแสดงเกี่ยวกับเรื่องรำไทย
ใช่ครับลำไทย
แล้วเราต้อง ฝึกซ้อมหรืออะไรยังไงเรามีพื้นฐานอะไรยังไงบ้าง
อืม ถ้าพื้นฐานเลย ผมก็เคยรำมาบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่า พอมา ต้องเริ่มซีรีส์เรื่องนี้ครับมันก็เหมือนต้องเริ่มใหม่หมดเลยเพราะว่ามันรำคนละอย่างกัน แล้วก็ค่อนข้างยากเลยเพราะว่า มันต้องเรียนจริงจังนะครับพี่ การดัดตัวอะไรเงี้ยครับก็เจ็บอยู่พอสมควร
แล้วอ่ะ พูดถึงคู่เราคุณเล้งนิดนึงอ่ะ
อ่าครับ
เขามีพื้นฐานไหมหรืออะไรยังไง เรารู้บ้างไหมที่เราต้องร่วมกัน
ก็ไม่ ไม่ได้มีพื้นฐานมาครับก็เพิ่งมาเริ่มพร้อมๆกันนี่แหละครับ
ก็เรียนดัดแขนดัดมือกันไปเหมือนพร้อมกันเลย
ใช่ครับ
เรียกว่าแบบฝึกพร้อมกันไป ครับก็เดี๋ยวเราก็รอติดตามกันเนาะ
ใช่ครับ
ครับแล้วมีความคืบหน้าอะไรว่า เดี๋ยววันนี้เราเดินชุดไทย เดี๋ยววันนี้เดินคู่กับใครครับวันนี้
คู่กับพี่คนนี้ใช่ใช่พี่กวางครับ
กวาง คุยกับกวาง MUT ระยอง
พี่กวาง
เป็นไงรู้จักไหม เจอกันครั้งแรก
เพิ่งเจอกันครั้งแรกครับ
<laughs> ตื่นเต้นไหมครับ
ก็นิดหน่อยครับพี่
ครับ แล้วหลังจากมา กิจกรรมของวันนี้แล้วเนี่ยยังมี อัปเดตผลงานอะไรอีกไหมของทางซัน
อืตอนนี้ก็ยัง เดี๋ยวกำลังรอเวิร์กช็อปครับต้นเดือนหน้า
ก็คือมี
พอเวิร์กช็อปเสร็จก็รอถ่ายเลยครับ
อ๋อตอนนี้คือมีผลงานชิ้นเดียวอยู่
ใช่ครับ
ก็ยังสามารถรับงานได้
ได้ครับได้หมดเลย
ได้หมดเลย ทั้งการแสดงทั้งเรามีทางด้านร้องเพลงหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหม รับอย่างอื่นพวกนี้บ้างไหมอะไร
อ๋อถ้าพวกนี้ยังครับจะเป็นการแสดงอย่างเดียวตอนนี้
ยังครับ อ๋อการแสดงครับ โอเคแล้วก็ เชิญชวนมาร่วมงาน มีนิดหนึ่ง
ก็เชิญทุกคนนะครับมาร่วมงานที่นี่กันได้นะครับ ที่โรงแรมปริน
พาเลส
ซ์พาเลซนะครับ ก็จะมีงานวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ
ตั้งแต่
ตั้งแต่
เที่ยง
เที่ยงถึง2 ทุ่มนะครับ
ครับโดยจะแบบเรียกว่าเป็นการจัดงานเกี่ยวกับทางด้านงานแต่งงานเป็น wedding fair แบบ
ใช่
ครบวงจรทีเดียว
ใช่ครับ ก็จะมีหลาย ๆ ที่ที่เขามารวมกันใช่ไหมครับ
ครับหลายบูธทั้งทางด้านการ แบบทั้งการถ่ายภาพของชำร่วย แล้วก็ทางด้านการจัดเตรียมการแต่งงาน คนไหนที่มีแผนต่างๆอะไรเงี้ยคือมาสามารถมาศึกษามาเรียนรู้ได้ นะครับอ้าวแล้วคุณซันล่ะครับ วันนี้เราใส่ชุดแบบเป็นเหมือนกับเจ้าบ่าว เอ
ใช่ครับนี่ก็เป็นชุดไทยครับ
อ
เป็นชุดไทยเจ้าบ่าว
เออ เออแล้วเราความรักของเรามีบ้างไหมครับ
อ๋อตอนนี้ไม่มีครับ <laughs> ว่าง
อืมโสดได้ <laughs> โอเค ก็ ฝากผลงานแล้วก็ฝากโซเชียลมีเดียด้วยครับคุณซัน
ๆครับตอนนี้ก็ฝากติดตามซีรีส์ Young Boy นายมัธยมกับผ้าแดงด้วยนะครับ ถ้าช่องทางการติดตามของผมก็จะเป็น IG ซัน เป็น ssun_tnp ครับ
ติดต่อการรับงานคือยังไงฮะ ติดต่อโดยตรงหรือว่าติดต่อผ่านพี่ชายครับ
ก็ เอาจริงๆก็ได้ทั้งสองอย่างเลยครับ ถ้าติดต่อผมมาผมก็อาจจะ
ถามพี่ชายแฮกก่อน
ใช่ก็จะไปถามเขาอีกที
แต่คือติด
ว่าแบบยังไง
ถ้ามีอะไรก็ติดต่อผ่านพี่ชาย
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับน้องซัน
ครับ